ทีนี้ถ้ามองเห็นภาพที่เป็น ข้อมูลเศรษฐกิจที่ต้องรอดูนะคะแล้วก็เรื่องของความไม่แน่นอนทาง สงครามการค้าแล้วก็มีประเด็นเรื่องของประธานเฟดด้วยนะคะในเชิงของการเคลื่อนไหวของทองคำในสัปดาห์นี้คุณวรุตมองโมเมนตัมการเคลื่อนไหวยังไงคะ
YLG ประเมินภาพราคาทองคำเนี่ยเป็นการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway นะครับ แต่เนื่องจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำมีการขยับขึ้นทำระดับสูงสุดใหม่จากสัปดาห์ที่ผ่านมาได้นะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยเราเห็นราคาทองคำทำ high ในรายสัปดาห์เหนือจากสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในระดับรายสัปดาห์ก็ต้องบอกว่าภาพราคาทองคำเนี่ยเริ่มเปลี่ยนจาก sideway ไปเป็น sideway up หลังจากมีระดับสูงสุดใหม่หรือมี new high ใหม่ในรายสัปดาห์นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยจะทำให้มีแรงซื้อในส่วนของตัวทองคำเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราเลยมองแนวต้านในโซน 3,384 3,395 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เป็นจุดที่อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของราคาถ้าขยับขึ้นไป ถ้าไม่ผ่านหรือไม่ได้มีปัจจัยบวกกลับเข้ามาสนับสนุน อาจจะเห็นราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้มีทองคำอย่าเพิ่งไล่ซื้อ ทั้งนี้ประเมินในส่วนของแนวรับในโซนระดับ 3,345 3,329 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าราคาอ่อนตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว มองว่าภาพของราคาทองคำเนี่ยยังมีภาพหรือมีโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีนะครับ น่าจะเห็นราคาค่อยๆไต่ระดับหรือค่อยๆยกขึ้นในรูปแบบของ sideway up ครับ ก็อาจจะใช้โซนแนวรับระดับดังกล่าวเนี่ยพิจารณาในส่วนของการเข้าซื้อครับ ภาพของทองไทยได้รับแรงกดดันจากทิศทางของค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า Gold Spot ที่มีการขยับขึ้นได้ค่อนข้างดี แต่ทองไทยเนี่ยขยับหรือปรับตัวขึ้นในระดับจำกัด ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความเสี่ยงตัวหนึ่งที่อยากจะให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังนะครับสำหรับภาพของค่าเงินบาทเนี่ย YLG มองว่ามีแนวรับสำคัญในโซนระดับ 32 บาท 30 สตางค์นะครับ ถ้ายังไม่หลุดแนวรับระดับดังกล่าว จังหวะที่ Gold Spot อ่อนตัวลงมา แล้วบาทเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับโซนแนวรับโซน 32 บาท 30 สตางค์ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าเก็บทองไทยนะครับ ทางนี้เนี่ยเราประเมินทองไทย ถ้าคำนวณจากเงินบาท 32 บาท 37 สตางค์นะครับ ก็จะมีแนวรับ 51,300 บาท ถึงระดับ 51,050 บาทต่อบาททองครับ เป็นโซนเข้าซื้อนะครับ ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นลักษณะของการเข้าซื้อที่แนวรับดังกล่าวครับ แต่เมื่อทองไทยไต่ระดับขึ้นไป อาจจะทยอยแบ่งขาย ถ้าราคายังไม่ผ่านแนวต้านนะครับ ก็ประเมินแนวต้าน 52,950 ถึงระดับ 52,100 บาทต่อบาททองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อีกหนึ่งปัจจัยที่จะเป็นปัจจัยที่ตลาดกำลังเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด ก็คือการที่รัฐบาลกลางจีนเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ สามารถทำให้นักลงทุนเชื่อว่าอาจจะมีเม็ดเงินบางส่วนเนี่ยไหลกลับเข้ามาสู่ตลาดทองคำซึ่งจีนก็ถือว่าเป็นประเทศผู้ซื้อทองคำอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เราก็มองว่าน่าจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อครับหรือรัฐบาลกลางจีนอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเนี่ยหยวนอาจจะกลับไปอ่อนนะครับ ก็อาจจะทำให้สกุลเงินบาท และก็สกุลเงินในภูมิภาคกลับไปอ่อนได้เหมือนกัน ถ้าบาทกลับไปอ่อนจริง แล้วก็สปอตขยับขึ้นด้วยนะครับ นักลงทุนที่เป็นทองไทยเนี่ยก็จะได้กำไร2เท่าเลยครับ